เอ๊ะอย่าค่ะ
เอาเลยครับผู้หมวด เจ้าคนนี้มันบอกว่า เพจไอช่า ไม่ใช่เพจไอดอล
กุปป้าสวัสดีทุกคนเวอร์ชันไอช่ามาแล้วค่ะ เย้ ตอนนี้นะไอช่าก็อยู่กับพี่จินจัสปาเองค่ะ เย้
ขอไหว้ทุกท่านเลยครับผมจินจัสปาร์คดีใจมากเลยที่ได้กลับมาเล่นกับน้องไอช่าครั้งแรกนะครับ
กลับมาเล่นกับน้องไอช่าครั้งแรกขอโทษนะคะ เดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่กันใน Resident Evil 5 นะครับ เนื่องจากกระแส RE4 Remake กำลังมาแรง เราก็เลยหัวใสเล่นดักหน้าเขาภาคหนึ่งไปเลยนะครับ
คริสค่ะ
ว่าไงเชื่อว่า
คริส ฉันท้อง ไม่
คือตอนเนี้ยเรามีภารกิจ
Some people might think America has its own dark side.
ครับหมวดเชว่า
ครับว่าไงครับ
That doesn't sound very patriotic.
I'm just a realist.
ผมอยาก ให้เขาพูดให้จบก่อน
It's a capitalist society. That's the great thing about us Americans.
ภาคนรก ไงภาคนรกภาคนรกว้ายตกใจดิคุณอยู่ดิมันมีคนมาอยู่ข้างหลังผมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขาน่ากลัวมากคุณดูดิ
อ๋อ นี่คือชาวกุปเปียนสาขาแอฟริกานะครับ
ไม่ อุ้ยคุณเขากำลังเขาอะไรตีไก่เหรอ
อันนี้คือเหล่ากุปเปียนที่อยากตีคุณด้วยไม้แขวนเสื้อนะครับ
อ่ะ ในกระสอบนั่นคือ อย่าบอกนะว่า
เวลาคุณทำอะไรเกเรในไลฟ์ก็อารมณ์เขาก็จะประมาณนี้เลยล่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะอย่าค่ะอย่าค่ะเอ้ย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 อย่าค่ะ เราจะเป็นลายต่อไปหรือเปล่าคุณก็อย่า
ไปดีกว่า
ไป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  เออ
เดี๋ยวนะเปิดดีๆไม่ได้ <laughs> ปิดกลับมาได้ปะไม่ได้ด้วย
เฮ้ยตกใจ
พวกเราเองตกใจทำไมล่ะ
You too. This way.
เธอทั้งสองคนมาทางนี้เร็ว
It may be because of the new government, but people around here are a little on edge.
อาจจะเป็นเพราะ ว่ารัฐบาล ใหม่แต่ว่า คนรอบๆนี้
You should do what you came here to.
เดี๋ยวผม หน่อยไหม เฮียเขาเอาของมาให้คุณเปิดก่อนได้เลยนะ
ไม่ใช่ผมกดผิด
ว่าทำไมยืนนาน
ปัง ปังปัง
เอาละตอนนี้เราได้ยุทโธปกรณ์กันครบมือแล้ว
ทำไงล่ะ
คุณสามารถยิงอีกาพวกนี้ได้ด้วยนะ
จริงเหรอทำไมเรา อย่าให้พลาดนะ
<laughs> ผมจะให้คุณยิง
อะไรคุณดูพลังของผมนะ อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยกะว่าจะว่าวซะหน่อยโจ้ย
เราน่าจะต้องเข้าไปในประตูเนี่ยหมวดไอช่า
ไปกัน ก็ดูผมยังเปิดประตูได้แบบว่านุ่มนวลของคุณเปิดแบบพัง
คุณสามารถใช้มีดในการเปิดกล่องได้นะ อย่างนี้ได้
เดี๋ยว ทำไมมันสั่นๆชอบกลผม เหมือนมีใครมา เอ๊ะเฮ้ยคุณ
ถูกต้องทำได้ดีตรงนี้มีอีกต้น
จะให้ผมได้ผมจะเป็นกล่องของ
<laughs>
<laughs> จะเป็น ผมจะเป็นอุ้ย
เฮ้ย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 อะไร
อะไรอะไรอะไร อะไรอ่ะ
หมวดนำเลยครับ
ไปเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
หมวดใช่ทางนั้นเลยครับ
ไปค่ะไปค่ะ let's go let's go
ต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่เลย
มันต้องเป็นการเลย
อะไร
อะไรอ่ะ
หมวดผมว่าตรงนี้มีอะไรน่าสงสัยเฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้ยกินกะเพราเนื้อสับ โอ้ไม่
ไม่ใช่นะเงาะโรงเรียน หมวด
ไม่กินงอนโรงเรียน
ผมว่าเขาน่าจะสบายดีนะครับหมวด ผมว่าไม่ดีแล้ว
โห น้ำลายย้อยจ้ะ
เอาละหมวดจัดการเลยครับ หมวดเล่นเขาเลยหมวดอย่างนั้นแหละครับเข้าไป คุณสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับหมวด ประหยัดกระสุนน่ะ
What the hell just happened?
They didn't move like any zombies I've ever seen.
แล้วทำไมไม่ทำแต่แรกล่ะคะ
ผมอยากให้หมวดทำเป็นไง
อุ้ยจำเอา กระโดดลงไปเลย โอ้โห
ไม่มีบันไดลงดีๆกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่จะทับกัน หมดน้ำเลยค่ะหมวดอ้าว
ผมจำทางไม่ได้
อ่ะหลงแล้วเป็นนายหลงซะแล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ทางนี้
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เขาทำอะไรอ่ะ
เรากุ๊บเปี้ยนมาหาครับแฟนๆมาหาครับหมวด
ไม่ไม่ไม่โอ้ ไม่พันเสือ คุณไปไหนไปนู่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 นไป
หมวดถึงข่าวแพรวๆแล้วหมวด หมวดหมวด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หมวด หมวดเดี๋ยวก่อน
ไม่ ไม่
หมวดมาคุยกับเขาก่อน
ไม่ไม่นี่ไม่เอา
หมวด
พัง
เท่มากเลยครับหมวด
เฮ้ยขวาน ขวานใหญ่มาก
อันนี้เขาเรียกอีโต้ครับแต่ถ้าสีเหลือง
Yellow
ถูกต้องสุดไป เข้าคาซีนแล้วครับผู้หมวด เหมือนจะมีการชุมนุมกัน
ว้า
เจ้าคนนี้มันบอกว่า เพจไอช่า ไม่ใช่เพจไอดอลเฮ้ยเพจไอดอลบ้าอะไรรวมแต่มีมนี่มันเพจมีม เหมือนเราจะโดนเห็นแล้วนะครับผู้หมวด
เล่นมันเลยไม่ค่ะ
หมวดครับเขาจะมาเล่นเราครับหมวดหน้าที่ผู้หมวดแล้วแหละ
ว้าย
ผู้หมวดสามารถยิงเขาสตันแล้วเขาไปซ้ำแบบนี้ได้นะครับ ยอดเลยครับผู้หมวด สวย
เงิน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 อย่ามาห้ามผม
ผู้หมวดระวังข้างหลังครับ เอ้ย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 มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
จะเก็บเงินจะเก็บเงิน
รอนะครับผู้หมวด
เงินเงิน
นี่ก็จะเก็บแต่เงิน หมวดช่วยด้วยหมวดเอ้ยเข้าหัว
เมื่อกี้แค่พูดว่าช่วยด้วย
เข้าไทยทอย
ขอโทษ
ข้างหลังครับ โอ้สุดยอดเลยครับผู้หมวด อุ้ยตาย ของใหญ่มาครับสลายโต โอ้โหผมไปช่วยเลยครับผู้หมวด
โอ้ขอบคุณค่ะ
โอ้หนีกันก่อนครับ ทางที่เลยครับ เข้าไปซ้ำเลยครับหมวดโอ้โห
สวยสวย
หมวดเข้าไปซ้ำเลยครับ เอาเลย เตะเตะ อีดีครับเข้าไปต่อยเลยครับ เอาเลยครับผู้หมวด โอ้
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวอยู่กับผมหมด เฮ้ มาสู้นะผู้หมวดจังหวะนี้แหละ
โอ้ย ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ผมไม่ไหวแล้วเอานี่เลยแล้วกัน วงแตกเอาเลยหมวด
ขอโทษค่ะ
ขอแถมสักหมัดก่อน เฮ้ยหมวด
อะไร
มันม่องแล้วหมวด
มันตายแล้วอย่าได้ปะอย่าได้ปะมาดิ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 ไม่กลัวใครกลัวที่ไหน โอ้ยอย่างเท่เลยอย่างเท่เลยอย่างเท่เลยจบเมื่อกี้อย่างเท่เลยมาทีมงานเอาอันเมื่อกี้นะเอาอันเมื่อกี้เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยคุณเราผ่านตั้งแต่รอบแรกได้ไงอะโคตรเท่เลยอะ
ฝีมือขนาดนี้ไม่พลาดหรอก หมายถึงฝีมือคนตัดต่อ โอ้ เป็นเปวดคอหันเลย ผมมาแล้วผมมาแล้ว เฮ้ย
หัวแตก
ระวังหลังครับผู้หมวด
อุ้ย
ผู้หมวดผิวปากทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
ล็อกอะ หมวดไม่เชื่อผมอ่ะเนี่ย
ไม่เชื่อ
หมวดไม่เชื่อผมเหรอ
แต่ว่าเราไม่เคยใช้
อ๋อ เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะ
ดูเหมือนว่าจะเป็นไอช่าในจักรวาลนี้อะนะ
เวละ
ภารกิจช่วยเหลือ สาวน้อยไอดอล ไอช่าเป็นไรไหมครับ
หล่อเชีย
สภาพเขาต้องการยอดโดเนทเพิ่ม เป็นไรครับ
หิวข้าว
เฮ้ย ไอช่าร่างใหม่
หิวข้าว ไม่นะ
ไอช่า กูแล้วไอช่า
ทำไงดีทำไงดี
ลูกซองไงหมวดลูกซอง
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ
นั่นแหละตัวโอ้โหยิงแรงใช้ได้สุดโอ้โหสุดยอดเลยหมวด หมวดนั้นตัวหมวดเองนั่นน่ะ
ตายแล้ว
เฮ้ย
ตายแล้ว
การจัดการตัวเองมันรู้สึกดีขนาดนั้นเลยนะ
อ่ะ นอนเถอะนะลูกหลาเอ้ยเออเออ ทุเรศ
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเหมือนมีคน เหมือนจะรอด
ฉันเผลอไปกดติดตามเพจไอชาติแต่ ฉันคิดว่าเป็นเพจไอดอล ที่จริงแล้วมัน คืออะไรอ่ะ
เป็นอะไร
ได้เอาไปดูเอง จริงๆแล้ว เพจนั้นน่ะเป็นเพจมีม
อดทน ไว้
นายจะบ้านะมันเพจไอดอลนะ
ฉันว่ายังทำหน้าไม่อยากเชื่อ
ตรงนี้คุณจะเจอบอสตัวหนึ่งที่คุณน่าจะต้องรู้เรื่องราวมันก่อน
อ๋อ
คุณจะได้ปฏิบัติกับมันได้อย่างยำเกรง
อ๋อ
เราต้องล่อลวงบอสเข้ามาในห้องนี้
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้พอเราดึงคันโยกนี้
อ่าฮะ
เราต้อง รีบวิ่งเข้าไปในห้องนี้เพื่อให้บอสมันติดกับ แล้วพอล่อบอสเข้ามาในนี้
ค่ะ
บอสก็จะโดนเผาแบบนี้ เข้าใจใช่ไหม
ทำไมต้องทำขนาดนี้ ทำไมเราต้องทำแบบนี้ด้วยคะผู้หมวด
ผมกลัว
<laughs> โอ้โหมันจังหวะกำลังจะแบบ
ก็รีบไขสิโอ้
<laughs> เนี่ยแค่ไขแล้วก็แบบเบื่อไปอ่ะ แล้วไงต่อ
วิ่งขมด
ไปเลยเว้ย
ทำตามแผนที่ผมบอก
แล้วลองใช้อันนั้นใช่ไหม
ใช่
ได้
เดี๋ยวผมล่อลวงมันให้
โอ้
หวังว่ามันจะมาทางใช่มันมาทางผมแล้ว หมดเตรียมตัว
ได้ค่ะ
โอเคโอเคมันมาแล้ว มันกำลังเข้ามันเข้ามาแล้วหมวดมันเข้ามาแล้วอ๋อ
กดเลยไหม กดแล้ว ว้ายแม่เจ้า
มันเล่นผมมันเล่นผมมันเล่นผมเดี๋ยวมันหนึ่งหมดอ๋อ
มาเร็ว หนีไป
อ๋อ
หนีออกมา
ไอ้ เฮ้ย ทำดีมากเลยหมวด
ย่า เย้
เดี๋ยวนะตรงนี้
อ๋อ มีของเหรอคะ
บอส drop ของนี่ ใช่บอส drop เงินตั้ง 5,000 นะหมวด
จริงเหรอ อ้าว โว้ย โอ้ย ลอนมาล้อเล่นกับความโลภของสาวน้อยคุณกล้าดียังไงคุณกล้าดียังไง
ขึ้นตรงนี้ไม่ได้เราต้องอ้อมไปครับผู้หมวด
ได้เลยครับ โอ้แค่รอดมันไม่ได้หรือไงนะคะเนี่ยคลานเข้าไปสิ
ไม่ได้แล้วครับผู้หมวดเดี๋ยวมันจะเสียภาพลักษณ์ของ องค์กรนะ เฮ้ย จูบเมง
จูบเมงจูบเมงทำไร
เฮ้ยเฮ้ยจูบเมง เขาแค่อยากเล่นด้วยครับหมวด โอ้ย
ไอ้นั่น ระเบิด
หมวดไม่ดูแลผมเลยอ่ะ
หมวดขอโทษค่ะหมวดขอโทษค่ะ
ไปไม่รอหมวดแล้ว เฮ้ย โอ้ยหมวด
จบแล้วแน่ไม่ยอมเลย
หมวดไม่ดูแลผมเลย
ร่า ร่า นี่แน่
ต่อซ้ำเลยหมวด ถูกต้อง
ขอโทษค่ะ โอ้ย
เอาเรื่องในหมวด
Let's go.
Come on! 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 Come on!
Hurry up! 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 Hurry up!
Come on! Come on! Come on! Come on!
ไม่เอาละ ปังปังอุ้ยยิงเป้าแล้วตายเลย
ยังครับผมหมวดไอ้หมวดนี่มันเก่งสำออย
โอ้โหมันจะล้มเวอร์อะไรขนาดนั้น
หมวดไม่น่าไปกวนเขาเลยครับ เท่มากเลยครับหมวด เขาไม่กล้าให้หมวดเฉิดฉายเลย
น่ากลัวมาก
เราสามารถยิงระเบิดกลางอากาศได้ด้วยนะครับ
ยิงอะไรนะ
ยิงระเบิดเวลาเขาเนี่ยเวลาเขาเคลื่องมาหมดต้องลองความแม่น เอาเลยหมวด เฮ้ยใช้ได้
เอาอีกเอาอีกเลยแล้วขอลองทีนะ
ตัวใครตัวมัน
เฮ้ย ทำไมคุณแต่งตัว
อะไรผมก็ปกติดีเนี่ย
โอ้ค่ะ
So slow to catch on.
นั่นมัน
ใครอะ
ไอ้ชายอีกแล้วหัวท้อง เราต้องปลุกเธอหมวดเธอโดนครอบงำอยู่
Come on, snap out of it.
เฮ้ยจำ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  ขอหน่อยขอหน่อยโอ้ เหนียวเลยโอ้
ทำไมมันผมเมื่อกี้ผมว่าผมกด quick time
Don't do this, Jill.
โอ้โห
อ้าว
เต็มเต็ม คุณยิงตรงโอ้โหคุณยิงตรง
มันยังไม่ได้อีกเหรอ
แรงๆผู้หมวด แรงๆผู้หมวดโอ้
ไม่ทัน
จิวนี่ฉันเอง จิวอย่าทำอย่างนี้จิว
เอาออกมา
มัน ปุ่ม F จะพังแล้ว
ไม่ไหวแล้วเว้ย
ทั้งวันเลย โอ้โหจังหวะนี้แหละผู้หมวด ยิงตรงหน้าอกเธอ ไอ้โดนตรงเพชร ถูกตั้งในการเลยผู้หมวด ผมจะใช้สองแขนของผมแงะออกมา ได้แล้วผู้หมวด
โอ้ เป็นอะไรไหม
จำได้ไง สภาพ โอเคเราต้องไปจัดการต้นตอใหญ่
โคตรเท่เลยอะ <laughs> ชุดเธอ
คอนทราสต์กับซีนอารมณ์จัดๆ
<laughs> พัง
Killed you years ago.
ฉันจะฆ่าแกไปตั้งนานแล้วคริสอุ้ยแม่สาวแม่แมวสาวมาสิจ๊ะมาสิจ๊ะ
อิจฉาชุชลาเซ่
<laughs> อิว อิว ไม่เอาว่ะกลัว
ไม่ต้องห่วงหมดกำลังหันตามผมมา ผมเพิ่งเคยเห็น cutscene เมื่อกี้ เฮ้ยผมบินได้เปล่าหมดมันอยากบินบ้างอะ
ลองไหมล่ะ
ไหนเข้าไปใกล้ๆเหรอ เอ้ยเอ้ย
อ๋อ
ว่าผมเปิดทางให้แล้ว
โคตรเท่
เฮ้ยเขาโดดมาแล้วหนีก่อน เอ้ย ใครยิงหลังผมอะ
เอาผมเอง ไม่โดนเวนเกอร์เลยเหรอ
โดนคริสหมดเลย โอ้ยเราต้องไปยิงด้านหน้า
อุ้ยเมื่อกี้โคตรแม่นไอซิกาคุณทำไมคุณ
ไอ้ ยิงยิง ยิงตรงหน้าอกยิงตรงหน้าอก
ผมเหรอ
ยิงตรงหน้าอกเลย
ผมเหรอ
โอ้ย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 โดนไวรัสเล่นโดนไวรัสเล่นโอ้ยโอ้ยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
โอ้ยโอ้ยผมมาหนึ่ง
โอ้โห cutscene มาขึ้นอะไรตอนนี้
คัดซิน คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
cutscene อยู่นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อ๋อรอดแล้ว เฮ้ยมีอาการเข้าไปซ้ำได้ไหมได้ไหมได้ไหม หมด เตรียมตัว คุณเข้าเอามีดมาแทงเลย
โอเค ฮะ
เอามีดมาแทงเลย
ได้เหรอ
เออ เออเอออย่างนั้น อย่างนั้นโอ้ยจะตายจะตายโอ้โอ้หน้าแดงหน้าแดงโอ้
แล้วผมควรทำไงอ่ะ
ผมก็จำไม่ได้ผมไม่เล่นนานแล้ว
อ๋อเหรอไม่รู้ เอาใหม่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 
เลือดหมดก่อนโอ้ มาแล้วมาแล้ว เอามีดจ้วงเลย
จุ้งเลยนะ
เอาเลยหมด เอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะหมดเออเอามันเอามัน
เฮ้ย คุณไม่เป็นไรแล้วนี่ใช่ไหม
เอ้ย ใช่หมวดรอบนี้เรานวดนิ่มพอแล้วเอาเลย เดี๋ยวผมช่วยซ้ำหมวด โอ้
โอ๊ย
ไข่เค็มลาวา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ด่วนด่วน
โดดโดด
ด่วนจี
ถ้าโดดไม่ถึงนะแบบที่ผ่านมาทั้งเรื่องเนี่ย
ถ้าโดดไม่ถึงนะ <laughs> คุณอย่าดิ โอเคค่ะก็เป็นว่าถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอช่ากับพี่ยินด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ยินมากๆเลยนะสนุกมากเลยเย้
ขอบคุณครับผม
แค่นั้นเหรอ แล้วเราตัดจบเลยปะ
จบงี้เลยเหรอ
แล้ว ยังไงต่อดี ผม
ตัดจบเลยแล้วกัน
ขอโทษนะคุณเปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอ?